เขาทำอะไรกัน มานี่ตามฉันมา คุณเฉินครับ ผมมีเด็กใหม่มาแนะนำให้ท่าน ไม่ทราบว่าท่านชอบไหมครับ ทำไมรู้สึกแปลกๆ เด็กคนนี้เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าชอบสิ มานี่ เด็กน้อยดื่มให้หมดได้ไหม คุณพูดอะไรฉันไม่เข้าใจ อย่ามาจับฉัน ไม่ต้องเสแสร้งผู้หญิงที่อยู่ที่นี่ก็เป็นเด็กกลิ้งกันทั้งนั้น พูดมาสิคืนนี้อยากได้เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ก็ว่ามา ฉันไม่ใช่เด็กกลิ้งนะคะ ฉันมาส่งของแค่นั้นเอง อ๋อ อย่างนี้เอง งั้นเธอไปกับฉัน ฉันจะทำให้เธอสุขสบายไปตลอดเลยล่ะ อย่าจับฉันนะ ช่วยด้วย ปล่อยนะ นางนี่กล้าตบหน้าฉันเหรอ พูดดีๆไม่ชอบ ชอบให้ใช้กำลังใช่ไหม หยุดนะ หยุด ยังจะปากดีอยู่ไหม โอ๊ย หัว ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ดื่มซะ ใครก็ได้ ช่วยด้วย คุณหนาน โอ้โห ลมอะไรพัดนายมาถึงนี่ ที่นี่ คุณไม่สนใจเรื่องของเจียนหูแล้วไม่ใช่หรอ ไม่ต้องพูด ฉันได้ยินแฟนฉันเรียกก็เลยต้องมาที่นี่ ว่าไงนะ ใครกล้าทำอะไรกับผู้หญิงของคุณ แม้แต่ผู้หญิงก็ยังไม่เว้น ถ้าผมรู้ว่าใคร ผมจัดการแน่ อ๋อ ก็ตามนั้น กรีด คุณฉิง โอ๊ย ท่านประธานหนานนี่มัน แม้แต่ผู้หญิงของฉันก็ยังกล้าแตะ ไปตายซะ หาดหนานจินเฟิน เมื่อกี้ฉันตรวจเช็คแล้ว เธอถลอกเล็กน้อย นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ฉันคิดว่าเธอเป็นคนธรรมดาเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นคนธรรมดาจะเรียกฉันได้ยังไง ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ ที่นี่มันตื่นแล้วเหรอ นายอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอนี่นิสัยเสีย นิสัยไม่ดีเลย ฉันอุตส่าห์ช่วยเธอไว้ เธอยังถามฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไงอีก ช่วยฉัน ฉันจำได้ว่าเหมือนมีคนมาช่วยที่แท้ ก็เป็นนายปีศาจนี่เอง ขอบคุณนะ อ่าฮะ ฉันช่วยเธอตั้งหลายครั้ง แค่ขอบคุณเหรอ นายต้องการอะไร ฉันอยากให้เธอเริ่มก่อน ไม่ เด็กน้อยฉันให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย เธอเป็นใครกันแน่ ถามอีกแล้ว ฉันเคยบอกแล้วนะ ฉันเคยบอกนายไปแล้วนะ ใช่ความจริงเหรอ อืม หยุดหยุดนะ ไม่เอา ติ๊งตอก เชี่ยแล้ว ฉันลืมว่าวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง นี่นายเป็นอะไร ออกไป เป็นอะไร ช่างมัน ฉันรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ย ทำไมประตูเปิดไม่ออก เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก มาเป็นอาหารข้าซะดีๆ